ออริจิ้น-ขอนแก่น วัลเลย์ผลิตคนรุ่นใหม่เปี่ยมศักยภาพดันขอนแก่นสู่ Hub of Talents ของประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อาคารสิริคุณากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และนายพีรพงษ์ จรุนเอกประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ออริจิ้น พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชน หรือ คิว อาร์ ไอ ผู้พัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร ได้ลงนามบันทึกความร่วมมือความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ดำเนินโครงการ ออริจิ้น-ขอนแก่น วัลเลย์ นายพีรพงษ์ จรุนเอก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท กล่าวว่าความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นครั้งนี้เป็นการสร้างความร่วมมือในสี่ด้าน ได้แก่ด้านการพัฒนาหลักสูตร การฝึกปฏิบัติลงพื้นที่ของนักศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนโอกาสในการทำงานของนักศึกษา และยกระดับจังหวัดขอนแก่นสู่ Hub of Talent ของประเทศ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมข.กล่าวว่า มข.เป็นสถาบันวิชาการทั้งในด้านการวิจัยการผลิตบัณฑิต การให้คำปรึกษาและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับประเทศ ซึ่งความร่วมมือระหว่างบริษัทกับมข.ครั้งนี้ เป็นการเชื่อมโยงองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยสู่ภาคธุรกิจและจากภาคธุรกิจสู่มหาวิทยาลัย
สำหรับการลงนามความร่วมมือในวันนี้นะครับระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับทางบริษัท Origin Property นะครับมหาชน ก็จะมีวัตถุประสงค์อยู่ หลักๆอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือการที่เราจะให้นักศึกษาของเราเนี่ยซึ่ง ได้เรียนในหลักสูตรต่างๆได้ไปฝึกงานใน ในกิจการของ Origin Property ซึ่งเขา มีกิจการเยอะมากนะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างที่พักอาศัยต่างๆนะครับรวมทั้ง เรื่องของ ธุรกิจอื่นๆที่เกาะที่ต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่นักศึกษาของเราจะได้ไปเรียนรู้ในสถานการณ์จริง ซึ่งท่านประธานก็ได้บอกว่าสามารถที่รองรับนักศึกษาได้อย่างน้อยปีละประมาณห้าร้อยคน ซึ่งนักศึกษาเหล่านี้เมื่อไปฝึกงานแล้วเนี่ยก็ในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นตลาดแรงงานอีกอันหนึ่งเขาก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานนะที่ ที่ผ่านการฝึกจากสถานการณ์จริงแล้วด้วย เรื่องที่สองเนี่ยทาง Origin เองเนี่ยก็จะมีบริษัทลูกนะที่ว่าเป็น Origin Exponential นะครับซึ่งก็จะเป็นบริษัทที่จะบ่มเพาะ สตาร์ทอัพนะผู้ประกอบการรายใหม่ๆซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาและบุคลากรของมข.ผู้ที่มีความคิดดีๆที่อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อยากจะประกอบกิจการเนี่ยก็สามารถที่จะ ร่วมมือกับทาง Origin ได้ซึ่ง Origin ก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็น Capital Capital Fund ก็คือเป็นเป็นแหล่งทุนที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจครับ
เรียนถามท่านประธานบริษัทนะครับว่า
อยากมามาทำงานร่วมกับทางมหาลัยนะครับเพื่อผลิตบัณฑิตเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถนะครับในการทำงานเนี่ยเราเป็นภาคเอกชนเองเนี่ยเรามีโจทย์นะครับมีหน้างานจริงนะครับมีกิจการที่เกี่ยวกับธุรกิจจริงเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าน้องๆเนี่ยได้เข้ามาร่วมทำงานเนี่ยตั้งแต่ระหว่างเรียนนะครับโปรแกรมคล้ายๆเป็นโปรแกรมสหกิจแบบนี้นะครับผมผมในส่วนตัวเองเนี่ยก็เคยทำลักษณะนี้มาก่อนตอนสมัยเรียนเนี่ยมันทำให้น้องๆเนี่ยจบมามีความรู้นะครับในการทำงานประกอบไปด้วยรู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็สามารถทำงานเนี่ยออกตัวได้เร็วขึ้นนะครับตัวบริษัท Origin เองก็คงได้ประโยชน์นะครับในส่วนนี้เนี่ยว่าเราหลังจากที่บ่มเพาะน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่แล้วเนี่ย บัณฑิตที่จบใหม่ก็จะมีคุณภาพแล้วก็มีอายุงานนะครับมีความสามารถในการทำงานเลยนะครับไม่ต้องมานั่งสอนงานกันอีกนะครับอันนี้เรามีการขยายงานตรงนี้เยอะนะครับ Origin ก็มีบุคลากรที่เราต้องรับใหม่ปีละประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อัตรานะครับเราก็สนใจที่จะมารับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในทั้งฝึกงานเองก็ดีนักศึกษาจบใหม่เองก็ดีเนี่ยปีละประมาณสักห้าร้อยอัตรานะครับอันนี้ เราก็จะมาตั้งออฟฟิศที่นี่นะครับในการที่จะทำงานคือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายๆสาขาหลายๆกับแผนกของ Origin เองเนี่ยเราทำงานที่เป็นรีโมทเป็นออนไลน์ได้นะครับเราก็จะตั้ง Origin ขอนแก่นวัลเลย์เนี่ยเพื่อทำงานออนไลน์กันนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นงานออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมสถาปัตยกรรมนะครับงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องบัญชี Finance นะครับสามารถทำออนไลน์ได้นะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมเมอร์นะครับพวกนี้การเขียนโปรแกรมต่างๆก็ทำออนไลน์ได้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรับนักศึกษาที่จบแล้วเท่านั้นนักศึกษาที่เรียนอยู่มีความสามารถเนี่ยมีเยอะแยะนะครับอันนี้เราก็จะอยากมาประสานกับมหาลัยเพื่อทำโครงการดีๆนะครับตัวนักศึกษาเองก็จะได้ใช้เวลาว่างที่มีประโยชน์นะครับตรงนี้มาเพิ่มพูนความรู้ความสามารถนะครับ บางทีมาทำระหว่างเรียนไปกับเรา สองสาม ปีเนี่ยจบมาอยู่กับเราเลยเนี่ยเราจะให้น้องๆเขาเป็นผู้จัดการเลยนะครับมันก็จะทำให้ คล้ายๆประหยัดเวลาในการที่จะเติบโตทางด้าน การงานอาชีพต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นแผนงานของทางบริษัทที่จะทำในโครงการที่ชื่อว่า Origin ขอนแก่น วัลเลย์ในครั้งนี้นะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ทีมข่าว KKnews รายงาน